อยากมีธีมไลน์เป็นของตัวเอง แต่กลัวว่าวาดไม่เก่ง PannPam เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอคำถามนี้อยู่ในใจนะคะ PannPam มีนักเรียนหลายคนเลยที่ทักมาบอกว่าไม่เคยวาดรูปมาก่อน แต่พอได้ลองเรียนแบบจับมือทำตอนนี้ก็มีผลงานวางขายใน LINE Store แล้ว ที่สำคัญก็คือหลาย ๆ คนเริ่มจากศูนย์เลยนะคะ อย่างเคสของคุณออมที่ไม่ถนัดวาดรูป ตอนนี้ก็มีธีมวางขายแล้ว หรือคุณการ์ตูนที่เรียนไปก็บ่นไปว่าตัวเองวาดไม่สวย แต่ก็มีธีมไลน์เป็นของตัวเอง และที่สำคัญขายได้แล้วค่ะ บอกตรงๆเลยนะคะ PannPam ไม่ได้สอนให้วาดเหมือนศิลปินมือโปร แต่จะสอนวิธีใช้เทคนิคง่ายๆกับเครื่องมือที่มีอยู่ทำให้ผลงานได้เป็นสไตล์ของตัวเองจริง ๆ ไม่ต้องห่วงเลยว่าลายเส้นจะไม่สวย เพราะในคลาส PannPam บอกหมดทุกขั้นตอน ตั้งแต่จะเริ่มยังไง ใช้อะไร และทำให้ธีมดูโดดเด่นยังไงค่ะ การได้เห็นผลงานตัวเองใน LINE Store มันเป็นความสุขที่จะทำให้คุณยิ้มได้ และได้พิสูจน์ให้เห็นว่าแค่กล้าลองก็ทำได้จริง ๆ ถ้าคุณอยากมีผลงานเป็นของตัวเองบ้าง พิมพ์คำว่าธีมไว้ใต้คลิปแล้วเริ่มไปด้วยกันนะคะ